พิเศษที่มาจากคอลเลกชันกลุ่มนาฬิกาสปอร์ตนะครับที่จะเปิดตัววันนี้เป็นวันแรกนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศถึงการครบรอบ 75 ปีของแบรนด์ด้วย
มีตัวไหนเป็นตัว ตัวที่เป็นพิเศษ
ใช่ครับ
มีความพิเศษ
คือนาฬิกาเนี่ยถูกคัดมาจากซีรีส์ที่เป็นรุ่นท็อปนะครับถือว่าเป็น The Three Musketeers ของ Collection Sport มาจับกลุ่มเป็น Collection พิเศษภายใต้ธีมใหม่นะครับเป็นธีมSky Blue นะครับเพื่อสื่อถึง ท้องฟ้าที่สดใสนะครับ จะเห็นว่าคอลเลกชันเนี่ยมากับโทนสีฟ้านะครับ
มีสาม
มี 3รุ่นใช่ครับ
ตัวใช่ไหมคะ อ่าฮะมีความแตกต่างกันไหมคะในสาม
มีครับ รุ่นแรกเนี่ยจะเป็นรุ่นDiver Design Automatic นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น Macro 40 ซึ่งมีตัวเรือนขนาด 40 มิลลิเมตรแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นDiver Design Chronograph ที่เป็นเครื่อง Solar Power ครับ